สมัครสมาชิกช่องเพื่อรับสติกเกอร์ข้างชื่อสุดเท่ที่ไม่เหมือนใครไปเลย สมัครเข้ามากันเยอะๆนะครับขอบคุณครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป สวัสดีครับผมวันนี้ในช่อง Toner nine นะครับผมวันนี้ในเกม Roblox โหมด Mega Mansion Tycoon นะครับผมนะ มันมีรถอัปเดตเข้ามาซึ่งประมาณอาทิตย์ที่แล้วนะเว้ยมันมีรถอัปเดตเข้ามา2คันนะมันไม่น่าสนใจเว้ยผมก็เลย ไม่ได้ทำนะโอเควันนี้มันมีรถอะไรไม่รู้หน้าปกมันน่าสนใจมากนะครับผมโอเคนะก่อนรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์ให้ถึง9ไลค์ได้ไหมครับผมนะ สำหรับรถบอกเลยคันนี้โคตรเท่นะ limited อีกแล้วตอนนั้นก็ limited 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 แม่งมีแต่ limited <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าจะเป็นหน้าตายังไงนะโอเค มาดูรถโอ้โห 11M นะท่านผู้ชมเหลือเวลาอีก13วัน นี่ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะบอกว่ารถอะไรมันเข้ามาตอนนั้นก็คือรถอะไรวะ เดี๋ยวแป๊บนึง คันไหนวะมันมี2คันนะคันหน้าตาอันนี้เนี่ยคันเหลืองๆนี่แล้วก็คันแดงๆนี่แต่ไม่รู้รุ่นอะไรเว้ย <laughs> ช่างมันเถอะ มาเดี๋ยวเราจะมาซื้อกันเลยราคาก็แพงอยู่นะสำหรับมือใหม่นะเว้ย 11M นะ โอ้ไม่ โอเค มาดูกันมันอยู่ไหนวะ สปาวออกมารถ11ล้านเลยนะเว้ยท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาแต่งสีใหม่ นี่ สีไหนดีสีเฮ้ยสีใหม่มีสีใหม่นะผู้ชมมีสีเขียวสีเขียวขี้ม้า เขียวเข้มๆนะโอ้รถมันดูดำๆยังไงไม่รู้ไม่เอาสีใหม่ไม่เอาเอาสีชมพูสีส้มดีกว่าสีส้มสีส้มน่าจะเหมาะเห็นไหม อุ้ยแรงแรงแต่แมปนี้มันบังคับรถยากเว้ยเอาตกใจหมดนึกว่าคอปเตอร์ลอยได้เมื่อกี้คอปเตอร์มันก็ลอยได้แล้วเวนกับ ไอ้สวัสดีวัยรุ่นเมกาเฮ้ยแต่งตัวโคตรเท่เลยว่ะนักบาส NBA ปะเนี่ย map โหลดช้าหรือเน็ตช้าโอ้ขับรถอะไรไปซื้อ game pass บ้านคนอื่นไม่ใช่ละ เดี๋ยวท่านผู้ชมเห็นเขาบอกว่าอะไรนะเรามีโรงหนังมีหนังอัปเดต หนังอยู่บ้านเราอ่ะเอาแล้วบ้านกูอยู่ไหนเนี่ยเอาบ้านผมหายบ้านผมเพิ่งมาเดี๋ยวเราจะไปดูโรงหนังในบ้านเรากันนะท่านผู้ชมนะว่ามันมีอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยคืออะไร เอาเดี๋ยวเดี๋ยวท่านผู้ชมผมบัก ไม่บักละ มาเดี๋ยวเราจะไปดูโรงหนังบ้านเรานะครับผมว่ามันมีหนังอะไรอัปเดตโรงหนังปกติมันดูหนังได้ปะวะ หมายถึงในแมปนี้นะเว้ย โอ้บ้านหลังใหญ่เหลือเกินแล้วโรงหนังมันอยู่ไหนท่านผู้ชม วะ โรงหนังอยู่ไหนวะเดี๋ยวเราจะไปดูบ้าน ไปดู Beach House เราเลยดีกว่า เพราะว่า Beach House ผมรู้อยู่ว่า โรงหนังใน Beach House มันอยู่ตรงไหนวะท่านผู้ชม มาเดี๋ยวเรามาดู Beach House เลยแล้วกันนะเพราะว่า Beach House นี่มันมีโรงหนังใต้ดินหรือเปล่าใช่ไหมวะ ใช่ปะวะ ผมก็จำไม่ได้นะผู้ชม นี่ไงนี่ไงมีหนังเข้ามาใหม่ now playing อะไรนี่ Bad Box <laughs> จากแบทแมนกลายเป็น Bad Box เหรอ โอเคเดี๋ยวเราจะมาดูโรงหนังส่วนตัวเรานะครับผมนะ Now playing the bad box เดี๋ยวเราเอาป๊อปคอร์นกันป๊อปคอร์น อ้าวป๊อปคอร์นกินไม่ได้สงสัยหมดอายุแล้วมันดูหนังไงอ่ะท่านผู้ชม ซีสนั่งไปแล้ว เสียงป๊อปคอร์นแม่งทำป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอยู่ อ้าวนั่นหนังไม่เล่นนะท่านผู้ชมเราต้องเปิดเครื่องฉายก่อนเหรอเครื่องฉายอยู่ไหนอ่ะ เฮ้ยดูได้ปะเนี่ยไหนบอกมีหนังเข้ามาใหม่ไง ดูไม่ได้ได้ไงเนี่ยไม่ดูแล้วงอนละไม่งอนไม่ดูละ เวรกรรมเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูชั้นสูงสุดของบ้านชั้น3ไม่ใช่พูดผิด ผมจะพาไปเนี่ยพาไปดูรถ โอ้ลงลิฟต์ขึ้นลิฟต์อยู่ เราต้องลงไปชั้น1ขึ้นมาชั้น3ทำไมวะ โอเคเดี๋ยวเราจะมาไหนดีมานี่ดีกว่า ประมาณนี้มาดูรถนะครับผมรถ ผมจะขับคันนี้นี่ว่าคันนั้นมันไม่ค่อยเท่เลย นี่เราจะมาดูในเมืองว่ามันมีอะไรเปลี่ยนไปหรือเปล่าท่านผู้ชมเฮ้ยมีน้ำพุว่ะรู้สึกว่าน้ำพุเพิ่งมีหรือเปล่า เบอร์เกอร์บล็อกนี่ยังเหมือนเดิมนะร้านเบอร์เกอร์นะมันมีอะไรเนี่ย ใครเอาถุงขยะมาไว้นี่ปะ <laughs> Bank of MMT น่าจะย่อมาจาก Mega Mansion Tycoon นะครับผม map มันดูดีมีระดับขึ้นหรือเปล่ามาดูทางปั๊มน้ำมันก็ยังไม่มีอะไรอัปเดตขึ้นมา อันนี้หลุมอะไรเนี่ยท่านผู้ชมโอ้โหสร้างบ่อแต่ไม่เติมน้ำ ให้ท่านผู้ชมอันนี้มีก่อสร้างด้วยมันก่อสร้างอะไรวะ อ๋อคือ map แบบกำลังก่อสร้างก็ทำให้มันแบบสมจริงหรือขี้เกียจทำ <laughs> มีเคนให้มีบอลลูนด้วยท่านผู้ชมบอลลูนลอยฟ้าใช่ปะเห็นปะ ว่ะมันน่าสนใจ แล้วก็มีอะไรอีกเราไม่รู้นะ รู้แต่ว่ามีรถเคน มีรถเคนแล้วก็มีรถไอ้นี่เข้ามาใหม่ให้มันเท่นะแต่มันหน้าตาคล้ายๆกันยังวะ ไปช่างมันเถอะรู้แต่ว่าเอ้ยตกน้ำเอ้าโอ้ไม่ เอ้า ผมว่าก็จับประมาณนี้แหละที่เหลือก็ไม่มีอะไรอัปเดตแต่เห็นเขาบอกว่าคอปเตอร์มันอัปเดตอะไรหรือเปล่าเห็นแว่วๆนะหรือผมคิดไปเองว่า ผมไม่ได้คิดไปเองใช่เปล่า แล้วที่อยู่คอปเตอร์มันอยู่ตรงไหนเนี่ยฮะ คิดไม่ได้ คิดไม่ได้บ้าอะไรหาทางไปไม่ได้โอ้ผมเรียบเรียงประโยคไม่ค่อยถูกในช่วงนี้น่าจะเป็นเบลอๆสักหน่อย เบอร์รักแท้แบบรักเธอแฮ่ อะไร เอ้คอปเตอร์ผมมันอัปเดตใหม่ว่าไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวเราจะลองมาขี่ดูแล้วกันท่านผู้ชมนะมาพูดคุยกันสักหน่อย ซีสนั่งลงไปเปลี่ยนสีมีสีอะไรปะนี่คอปเตอร์เขียวเหมือนคอปเตอร์ทหารเลยเอ้าแล้วกูไปกดลงทำไมเนี่ย โอเค อ๋อโอเค มันก็ไม่มีอะไรอัปเดตหรือเปล่าคอปเตอร์ใบแทบไม่พัดเลยแต่ขี่ได้ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับผมมีรถทั้งหมด3คันนะถ้าใครยังไม่ได้ลองเล่นนะก็มาซื้อกันได้นะ แต่คันล่าสุดเป็นคันนี้เว้ยมีเวลาจำกัดนะไอ้คันเหลืองๆนี่หน้าตาคล้ายๆคันแดงๆคันนี้เลย ก็ลองมาซื้อกันได้รู้สึกว่ามีแลมโบกินี่หรือเปล่าว่าเข้ามาก่อนหน้านั้นวะที่ผมไม่ได้ทำคลิปหรือเปล่านี่ผมไม่มั่นใจ นี่แล้วก็มีไอ้พวกเนี้ยไอ้2คันทำไมรู้สึกว่าแบบนี้มันเน้นไปทางรถหมดวะ ไอ้พวกฟรีนี่มันเป็น game pass นะ <laughs> ไม่เกี่ยวโอเคแล้วก็จะประมาณนี้นะครับผมวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมก็เข้ามาซื้อรถกันได้ มันไม่มีบ้านให้สร้างอีกเหรอท่านผู้ชม ถ้ามันมีให้สร้างน่าจะดีนะ โอเคไปแล้วครับ บ๊ายบาย